ได้แล้วอ่ะ อันนี้แตงโม เป็นไงชิมสิ เกิดอะไรขึ้น
โอ้
ตัวอะไรอะคะ เฮ้ยดีไซน์ตัวอะไรคะ
เควีดูตัวบุกฟาร์มเควีนี่
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องนี่ไม่ให้ไป
อันนี้น้องชาย อันนี้น้องสาวของดีไซน์ใช่ไหม
แม่มีลูก
แต่ไม่ยอมให้อุ้มอ่ะ
หรือจะทำเหมือนมันตัวอะไรอ่ะ
ไปล้างมือก่อน ไปล้างมือก่อนเร็ว
ตัวอะไรนะออกจากกรงครั้งแรก
จะไปกินไอติม
ไปล้างมือก่อนเลย ไหนคะ อะไรคะ ไอติมที่เราทำไว้ใช่ปะแข็งยังเอาออกมาดูดิ
แข็งแล้ว
ยกมาดีๆยกมาดีๆนะ แม่ช่วยถือ
หนูถืออันนี้
หนูถืออันนี้อ่ะแล้วแม่ถืออันไหนอ่ะ
ถืออันนี้
<laughs> มาแม่ถือให้ก่อนแล้วหนูอันนั้นออกมา
โอ้ยมันเย็นอ่ะมันเย็นโคตรเย็นเลยอ่ะ
<laughs> ไปไหวไหมอ่ะ
มา
อ่ะไปวางบนโต๊ะแม่ก็ได้ค่ะไปวาง หนูจะเอาสีอะไรโอ้โหวางตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนั้นมาวางด้วย เออ <laughs> ได้ไหม
เอาก็นึกว่าไม่มา
เฮ้ยให้ไปซื้อข้าวโพดอย่างเดียวทำไมได้ไปเยอะจังวะ <laughs> พี่แมง ให้ไปซื้อข้าวโพดอย่างเดียวถือว่าเพียบเลย โอ้โหเล่นเราทำเราหิวอยู่แล้วค่ะทุกคน อ่ะ
กินอันนี้
ไหนดูจิเอ้ารูด ต้องไปแช่น้ำแป๊บหนึ่งอะเปล่า ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
แช่น้ำแป๊บหนึ่งเอานี้ไปแช่ด้วยดิ ได้ไหมอะ
สีฟ้าก็แล้วกันสีมันหลุดอะ
ฮะ
สีฟ้าสีชมพูมันหลุดแล้ว
ไหน ต้องแช่ไว้แป๊บหนึ่งก่อนปะเดี๋ยวแม่ทำให้ไหม ได้ไหมเดี๋ยวก็หลุดอีกหรอ เอ้ย ไม้หลุด <laughs> อ้าวเมื่อกี้สีอะไรหลุด
สีชมพู
แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆดึงเอาสีอื่น
สีฟ้า ดึงไม่ได้ไม่กล้าดึง
ได้แล้วอ่ะ อันนี้แตงโม เป็นไงชิมสิ เป็นไงคะอร่อยไหม ไปถือไปถามป้าแหม่มกับพี่เอ็มป้าแหม่มกับพี่เอ็มจะเอารสไหนพ่ออีกพ่ออยู่ในบ้าน ไปถามให้ครบคนต้องได้กินครบคนโอ้ยนี่ไงอันนี้
หนูเอามะพร้าวอีกอันหนึ่ง
เนื้อมะพร้าวอันนึงโอ้ยอย่าเพิ่งดิกินอันนะกินอันเดียวก่อนกินอันเดียวพอแม่จะเอา แตงโมดีกว่า
ไม่อร่อย
ป้าแหม่มอะไรคะป้าแหม่ม
แตงโมมีไหมคะ
ป้าแหม่มแตงโม ป้าแหม่มได้อยู่
รสเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวฮะ
ไม่อร่อยอ่ะ ไม่อร่อย
แตงโมไม่อร่อยเหรอ จริงเหรอ
ชิม
ทำไม อร่อย หนูจะเอาอะไรน้ำมะพร้าวเหรอ เอาแตงโมให้ป้าแม่หน่อยค่ะ
ไม่เอาแม่จะเอาสีส้ม
เอาสีส้ม
ดึงไม่ได้
อ้าว
มาเดี๋ยว
ดึงดีๆ
จะถือไอ้นั่นให้
ไปเร็ว
มา
เอาแตงโมสี
แตงโมไม่สีส้ม
ส้มก็ได้ให้ป้าแหม่ม เกิดอะไรขึ้น
ทำไม ทำไมงั้นนะ
เอาสีเขียวลูกเอาสีเขียว
เอาสีเขียวล่ะ
ดึงไม่ได้
เอาสีเขียวนี่ไงนี่ไงลูกสีเขียวป้าแหม่มดึงได้ น่ากินนะน่ากินน่ากิน นี่อันนี้ของแม่
แล้วไม่มีใครดึงเลย
เมื่อกี้ที่ทรายไม่กินแม่กินเอง
ไม่ดึงเลย
มาแม่ดึงให้ได้ยัง
ใครเนี่ย
อันนี้อร่อย
มาจากไหน มาจากไหน หนูไม่เกี่ยวนะ
ไหนหนูกินรสอะไร มะพร้าวพ่อกินรสอะไรไปถือไปให้พ่อหน่อย
อยากกินส้มอ่ะขอส้มหน่อย
ไปถือให้พ่อ
อ้าว กินไงอ่ะ
เอาไปแช่น้ำก่อน
ไม่ใช่แล้วพี่เอ็มตักกินได้แล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
นะพี่เอ็มอร่อย เอาส้มแหละไปให้พ่อไหม
ส้มอร่อย
เอาส้มไปให้พ่อไป
ส้มส้ม
แต่ว่าพ่อ
กินไหมสองตัวเนี้ยกินไหม
ไม่กินกินไม่ได้ค่ะ
กินได้เหรอ
ไอติม
พ่อเอาไหม
ส้ม เป็นผลไม้เนาะ
รส
ตักเอง
ไป
มันละลาย
เอาออกมาแป๊บเดียวละลายแล้วเหรอ เอาออกมาแป๊บเดียวเอง
ระวังนะละลายหล่น
ไปเดี๋ยวหนูออกหนูไปข้างนอกเดี๋ยวย้อย ของหนูเป็นมะพร้าวของหนูน่าจะ ไม่ค่อยละลายเพราะว่าเป็นน้ำมะพร้าวไงพวกนั้นมันเป็นส้มอ่ะ แบบพวกเนื้อผลไม้ปั่นไง เลยละลายเร็ว
หรือแตงโม